แจ้งให้รองผอ.สุชาดาทราบด้วยครับว่าหลังจากที่
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ หนวดกุ้งพาเพล
มอบรางวัลิ
น
นะครับท่านทั้ง3คน
เป็นรายการที่ไร้สาระที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ
มอบเสร็จแล้วผมจะกราบเรียนผอ.สุชาดามากล่าวขอบคุณ
ตอนนี้ก็เป็นเทปที่ 3 ของเราแล้ว
ท่านแขกผู้มีเกียรติและก็ลูกๆทุกท่านนะครับขออนุญาตกราบเรียนนัดหมายเบื้องต้นนะครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ในงาน ราตรีเทพิมัน 3 ทศวรรษวัด
เอาละครับผลออกมาแล้ว
เรียกว่า รายการวันนี้เราก็333 นะครับ เราก็เลยมีคอนเซปต์ว่าถ้าพูดถึงเลข 3 แล้วคุณนึกถึงอะไร เราไปพบกับ แขกในงานกันเลยดีกว่าครับ
ได้หรือยังเออ
3 3 3 ไปกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการหนวดกุ้งพาเพลิน และเทปนี้เป็นเทปพิเศษครับ เป็นครั้งที่ 3 อยู่ในงาน3ทศวรรษราตรีศรีรัตนโกสินทร์ เนื่องด้วยตอนนี้เป็นตอนที่ 3 และมาในงาน 3ทศวรรษเราก็จะขอเสนอรายการในรูปแบบ 333 นะครับ โดยเราจะไปสัมภาษณ์คนที่มาในงานครับว่าถ้าพูดถึงเลข 3 แล้ว เขาจะนึกถึงอะไร ตอนนี้ เราอยู่ในโต๊ะแรกนะครับ เป็นโต๊ะ 130 ครับ บอกแล้วว่าวันนี้รายการเรา 333 ครับ แขกรับเชิญคนแรกเป็นดาราชื่อดังตอนนี้เขามีผลงานในเรื่องผู้ชนะ10ทิศจะออกอากาศในวันที่ 18 นี้นะครับ ชมได้ที่รัตนโกสินทร์สมบัติเห็นที่เดียวครับ เราขอเสียงปรบมือกับคุณเต่ารัตนพลครับขอเสียงปรบมือหน่อย
กุหลาบมาได้เลยตอนนี้
เชิญด้านนี้ครับเชิญด้านนี้ครับ
ให้เวลา หนึ่งเพลง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเต่าดีกรีเป็นหนึ่งนักแสดงตลกดาวรุ่งครับอยากจะสัมภาษณ์ตอนนี้ผลงานมีอะไรเรื่องล่าสุดครับ
ตอนนี้ก็มีเรื่องผู้ชนะ10 ทิศนะครับ
ออกอากาศวันที่ 18 นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ย วันนี้เนื่องด้วยรายการเราเป็นรายการตอนที่ 3 อยู่ในงาน3ทศวรรษเราก็มีหัวข้อว่า 3 3 3 ถ้าพูดถึงเลข 3คุณเต่านึกถึงอะไรครับ
3,000 ล้านครับ
3,000 ล้านครับทำไมนึกถึง 3,000 ล้านครับ
เพราะว่าปีนี้ผมบริจาคให้โรงเรียนครับปีสุดท้ายแล้ว3,000 ล้าน
โอ้โหคุณเต่าบริจาคให้3,000 ล้านครับ
ครั้งที่แล้ว อาจารย์ยักษ์ตั้งบริจาคไปเท่าไหร่ครับ
8,000 กว่าร้อยล้านครับ
ไม่ได้ครับผม 30,000 ล้านครับผม
30,000 ล้าน
แซงอาจารย์ยักษ์ตั้งไม่ได้ครับ
เอาไว้นะครับ 30,000 ล้านฟังคำเอาไว้นะครับ
30,000 ล้านครับ
รัตนพล เงินกงนะครับจำชื่อเอาไว้นะครับ6/2เลขที่ 2ครับ
ขนาดนั้น
รหัสประจำตัวนักเรียนอะไรครับ
17464ครับ
อาจารย์จงกลได้ยินแล้วจดไว้เลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเต่าหน่อย คนต่อไปเราจำเขาได้ไหมครับเขาเป็นศิษย์เก่าเมื่อ 300 กว่าปีที่แล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแชมป์โนวิทยาครับขอเสียงปรบมือหน่อย อายุมากแล้วอายุมากแล้วใจเย็นครับ อายุมากแล้วเป็นศิษย์เก่าของรสบรุ่นที่ 300 ครับ แนะนำตัวกับทางผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ชื่อคนสวยค่ะ คนสวย สวยตลอด สวยมา300 ปี
เรื่องด้วยวันนี้เรามีหัวข้อว่า3 3 3ถ้าพูดถึงเลข3 นึกถึงอะไรครับ
อาบน้ำเฮ้ยไม่ใช่
สามน้ำ
ไม่ใช่
หมายถึงว่าน้ำเขียวน้ำแดงน้ำโค้กนะครับ เพราะว่าชอบกินเยอะใช่ไหมครับ โอ้ย มองกล้องครับพูดว่าสามน้ำหน่อยครับ
สามน้ำ
ขอเสียงปรบมือนะครับ ขอเชิญทานต่อครับเชิญจานทานสามน้ำต่อ ท่านต่อไปเป็นถึงดีกรีประธานนักเรียนโรงเรียนรัตนโกสินทร์ในปี 2555 ครับ เขาก็คือพี่แม็กซ์ของน้องๆขอเสียงปรบมือให้พี่แม็กซ์นะครับ พี่แม็กซ์ครับ ไปด้วย แนะนำให้รู้จักหน่อยครับชื่อเสียงเรียงนามผู้ชมทางบ้าน
ชื่อแม็กครับณัฐวัฒน์ครับ ประธานเรียนครับ30ครับ
ประธานเรียนรุ่นที่30บอกแล้ววันนี้เรา333ครับพี่แม็กซ์ครับถ้าพูดถึงเลข3พี่แม็กซ์นึกถึงอะไรครับ 3ครับเลข3พี่แม็กซ์นึกถึงอะไรครับครับผี13ไม่ใช่นะครับผี3เหมือนกันครับ3เหมือนกันทำไมครับทำไมต้องเป็นผี กลัวผี โอเคครับจบครับผมขอจะปรบมือพี่แม็กซ์ครับ ก็เป็นคำตอบที่ดีมาก และวันนี้แขกในรายการเราไม่หมดครับเราจะสัมภาษณ์ทั้งงานครับทั้งงาน ตอนนี้เขาหลังจากเป็นนักการเมืองแล้วตอนนี้ลาการเมืองมาเล่นการแสดงแล้วนะครับโด่งดังมากนะครับขอเสียงปรบมือกับพี่นัทครับโอ้พี่นัทพี่นัทเอาพี่นัทมาครับ พี่นัทครับแนะนำตัวให้กับผู้ชมทางบ้านรู้จักหน่อยครับ
นัทครับ
พี่นัทครับเนื่องด้วยวันนี้งาน30 ปี3ทศวรรษแล้วก็รายการเราเป็นเทปที่3แล้วพี่นัท ถ้าพูดถึงเลข3พี่นัทจะนึกถึงอะไรครับ
สามเหรอ
เลข3นึกถึงอะไรไม่ใช่เบอร์พรรคการเมืองอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับ
นึกถึง
อะไรครับเลข3
ผีสามบาทครับ
ผี3 บาทนะครับโอ้โหผี3 บาททำไมถึงนึกถึงผี3 บาทครับ
เพราะตอนนี้มืดมากแล้วประกอบกับงานเนี่ยมันเป็นเลขเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ3333ก็เลยนึกถึง
โอ้โหเพราะงานมืดนะครับโอ้ก็จะปรบมือกับพี่นัทเลยนะครับ เรียกว่าพอพูดถึงเลข3แล้วก็นึกถึง ผี3 บาทอะไรกันเนี่ยนะครับ เรามาดูคนนี้ดีกว่าครับแขกรับเชิญคนนี้เราคาดหวังกับเขามากว่าเขาคำตอบที่ดีจะมาจากเขานะครับเขาเป็นดาราอีกแล้วครับดาราเป็นดาราหนัง AV ครับเล่น AV มากว่า800 เรื่องและได้รับรางวัลแฟนพันธุ์แท้หนัง AV แห่งประเทศไทยครับคุณปิยวัฒน์วิริยานันทวงศ์ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านครับ
ชื่อปิยวัฒน์ครับฉายาปิยะเอวีนะ เราก็ว่าคนที่ได้ดอกไม้เยอะสุดคือคนที่สวยที่สุดครับ
โอเคครับพี่อู๊ดครับเนื่องด้วยเทปที่3และปีนี้ก็3 ทศวรรษของงานเรานะครับ พี่โน้ตนึกพี่โอ๊ตนึกถึงอะไรครับถ้าพูดถึงเลข3ครับ
เลขสามเหรอ เขาหมายถึง ชู 3 คน
ชู
3 คนไง
สามคนอ๋อสามคนคือมีคนหนึ่งคนสองคนสาม
ใช่
อ๋อเหมาะกับการเล่นหนัง AV ของเขามากเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณปิยวัฒน์ครับถ้าพูดถึงเลขสามแล้วเขานึกถึงชูอ่ะก่อนไป ขอนิดนึงครับมองกล้องแล้วตะโกนว่าชูสามคน
ชู3 คนครับ
โอ้ น่าหื่นเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครติดต่อไม่ได้มีเบอร์ด้านล่างนี้นะครับถ้าสนใจคนอื่นๆคนนี้นะครับ แล้วคนต่อมาดาราพราวเสน่ห์ครับ โอ้เธอแสดงหนังมากกว่า 3,333 เรื่องนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับพี่งามครับ
ทำมาเองก็ได้ค่ะ
ครับแนะนำตัวกับทางบ้านนิด
ชื่อฉันชื่อน้องพลอยชื่อเล่นชื่องามค่ะ เป็นดาวโรงเรียน
ครับผมเป็นดาวโรงเรียนดาวซินโดรมนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับพี่งามครับงั้นเนื่องจากว่ารายการเราปีนี้ที่3 งาน3ทศวรรษถ้าพูดถึงเลข3พี่งามนึกถึงอะไรครับ
ค่ะ หวยค่ะ
หวย
หวยค่ะ
วิ่งสามในวันนี้
ใช่
วิ่งสามครับวิ่งสาม
ถูกค่ะหวยค่ะหวย
ขอสั้นๆครับปากหวยสามออกนอกต้อง
แหม หวยสาม
โอ้ขอบคุณพี่งามมาก เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งนะครับเราจะขอพักรายการ สักครู่หนึ่งครับ